แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องไปทั่วชานชาลารถไฟสีส้มอ่อนๆละมุนตา กระทบกับรางเหล็กที่ทอดยาวไปจนสุดสายตา ที่ม้านั่งไม้เก่าๆตัวหนึ่ง วี ชายหนุ่มวัย 25 ปี นั่งกอดกระเป๋าเป้ใบเล็กไว้แน่น ใบหน้าเขาดูอ่อนล้าและหมดหวัง ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยประกายแห่งความฝัน บัดนี้กลับมืดมนและสับสน ข้างกายเขามีจดหมายปฏิเสธงานหลายฉบับยับยุยี่ หนังสือเรียนที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียน และสมุดบันทึกความฝันที่ไม่เคยเป็นจริง วีเคยฝันอยากสร้างธุรกิจของตัวเอง เขาทุ่มเททุกอย่างลงแรงลงเงินจนหมดตัว แต่สุดท้ายธุรกิจก็ล้มไม่เป็นท่า ฉันมันไม่ดีพอจริงๆ เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงรถไฟที่แล่นผ่านดังแผ่วๆ สะท้อนกับความเงียบงันของสถานี ระหว่างที่วีจมอยู่ในห้วงความคิด เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ ชายชราขายชาคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับถาดเล็กๆที่มีแก้วชาร้อนๆวางเรียงรายอยู่ ดื่มชาสักแก้วไหม ชายชราถามด้วยรอยยิ้มอบอุ่น วีเงยหน้าขึ้นมองดวงตาสั่นไหวเล็กน้อยแต่ก็พยักหน้าเงียบๆชายชรายื่นแก้วชาให้ เขาจิบชาช้าๆความร้อนจากแก้วไหลผ่านปลายนิ้วสู่หัวใจที่เหน็บหนาว ดูเหมือนเจ้าจะเดินทางมาไกล ชายชรานั่งลงข้างๆมองดูวีที่นั่งก้มหน้าจ้องมองปลายเท้าตัวเอง ใช่ ไกลมากแต่ก็ไม่รู้จะไปต่อทางไหนแล้ว วีตอบเสียงเบา ชายชรายิ้มอย่างใจดีและวางถาดชาลงข้างๆ ลุงเคยเจอคนหนึ่ง ชื่ออนิช เขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีความฝันอยากเป็นวิศวกร แต่ชีวิตมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เขาสอบไม่ผ่าน ไม่ใช่ครั้งเดียวแต่ถึง4 ครั้ง วีหันมามองชายชราอย่างแปลกใจ4 ครั้งเลยเหรอ ใช่ เพื่อนๆของเขาต่างมีงานดีๆกันหมด แต่อนิชยังติดอยู่กับตำราและความล้มเหลว คนรอบข้างหัวเราะเยาะบอกให้เขาหยุดเพ้อฝันแต่เขาไม่หยุด เขากลับเปลี่ยนวิธีการเรียนใหม่ หยุดเปรียบเทียบกับคนอื่น แล้วเริ่มเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วเขาทำยังไงต่อ วีถามอย่างสนใจ เขาเริ่มสังเกตว่าตัวเองพลาดตรงไหน ตั้งใจเรียนรู้จากความผิดพลาดทีละจุด ทีละจุด จนในครั้งที่5เขาสอบผ่าน แม้จะเป็นคะแนนที่ไม่โดดเด่นแต่เขาก็ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัย ชายชรายกแก้วชาขึ้นจิบอย่างช้าๆก่อนจะเล่าต่อ แม้ในมหาวิทยาลัยอนิชก็ยังล้มเหลวในบางวิชา แต่คราวนี้เขาไม่ยอมแพ้ เขาถามคำถามมากมาย หาที่ปรึกษาและเริ่มทำโปรเจกต์เล็กๆด้วยตัวเอง โปรเจกต์เล็กๆนั้นคืออะไรเหรอ วีถามด้วยความอยากรู้ เขาสร้างหุ่นยนต์ช่วยการเดินสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้สะดวก มันไม่ใช่เครื่องมือที่ซับซ้อนแต่มีประสิทธิภาพสูง สามารถช่วยพยุงและเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัย ผลงานนั้นได้รับรางวัลระดับประเทศ และมันเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ชายชราจบเรื่องเล่าด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เห็นไหม ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือบทเรียนที่สอนให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ไม่เคยหยุดลุกขึ้นต่างหาก วีนั่งเงียบไปครู่หนึ่งมองไปที่รางรถไฟที่ทอดยาว แล้วตอนนี้อนิชเป็นยังไงบ้าง ชายชรายิ้ม เขากลับไปสร้างศูนย์ฟื้นฟูและสอนการประดิษฐ์ให้กับเด็กๆและผู้พิการ เขาสอนพวกเขาว่าความล้มเหลวไม่ใช่กำแพง แต่มันคือบันไดที่นำไปสู่ความสำเร็จ วีหันกลับมามองชายชรา แววตาเต็มไปด้วยประกายที่กลับมาอีกครั้ง ขอบคุณนะลุง ผมคิดว่าผมจะลองใหม่อีกครั้ง เสียงหวูดรถไฟดังขึ้น วีลุกขึ้นยืนพร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เขาหันไปขอบคุณชายชราพร้อมรอยยิ้ม ชายชรายื่นแก้วชาอุ่นๆให้ ดื่มให้กับการเริ่มต้นใหม่ และอย่าหยุดเดินไปข้างหน้า วีบยักหน้า เดินก้าวขึ้นรถไฟที่จอดรออยู่ ปลายทางของเขาอาจยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่แน่นอนคือ เขาจะไม่หยุดก้าวเดิน